บ้านจันปารีสนะครับผม
จ้า น้ำคนหนึ่งเด้อลง
แล้วก็บ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีสิบห้าท่านนะคะ
น้องฟ้าซาตานนะครับพี่พี่ เอฟซี และบ้าน
ไปเที่ยวกับแบบ
ลีน่าลีน่า Channel ด้วยนะครับพี่เอฟ
คุณพิสมัยศรีใจสวัสดีครับ คุณนำทองคุณพิสมัยศรีใจสวัสดีครับ
ซีอย่าลืมครับบ้านลุงวีสเตชันด้วยครับ
คุณนิดานะคะ
พี่น้องกันนะครับ
เกมก็ได้
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเด้อดันๆให้หน่อย Channel ถึงร้อยไลค์ด้วยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะคุณ พรเพชรนะคะคุณพิสมัยศรีใจสวัสดีครับคุณ
บักยังคือเอาขึ้นมาอยู่แล้ว
พี่จอน
ประยูนนะคะขอบคุณ
อันนี้อันนี้
พี่จอนบอกนอนไหน
เช่นกันเด้
เมื่อกี้อยู่
อ๋อนอน
อค่ะ
สเปอร์
ที่เก่านะพี่จอนนอนที่เก่านะครับเนาะ
เอ้ยเอ้ยเนาะ เอลี่เอลี่เนาะ
นอนกระต๊อบไอ้กระท่อมครับกระท่อมสาวเมินนะครับผม
ยังบ่เห็น
บ้านเราแดด
บ้านเดอะเบรกเลยว่ะ
สวัสดีครับพี่สาว
แดดหนาว
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
แดดแต่หนาว บางคนใส่ถุงมือเนาะ
นักบอล
หนาวบ่เขาน่ะ
ให้แล้วครับขอบคุณมากเลยขอบคุณครับพี่ครับ
ครับมันแดด เมื่อยมัน
เดี๋ยว
แล้วแล้ว
ลากไปมึงมักลากอ่ะ
เอา
ขอบคุณทุกน้ำใจค่ะเนาะอย่าลืมครับเราพี่น้องกันครับ
ยิง
รักกันสามัคคีกันครับผมพี่น้องกันนะผมเนาะ
เฮ้ยมึงปล่อยไกลนะมึงเด็กเก่า
จับไม้จับมือกันให้กำลังใจกันและกันครับ แต่ที่แน่อย่าลืมครับครีมทีพีสกินของลุงป้าด้วยนะครับครีมทีพีสกินของลุงป้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น เซรั่มนะผมหรือ
ทีมเพื่อนเนอะกวนมาตาลงมาเสียว
ข้อดี
ซีบัคทอน
มันดีก็ปอกหมา
รุ่นเก่าเนาะ
บัคทอนพัทลืมแล้ว
ก็ยังหน่อยแล้วเด้เด่นบอล
ลืมแล้วนะครับพี่น้อง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดวงฤทธิ์ขอบคุณเช่นกันเด้อ
ใช่ครับผมลืมไปแล้วครับ
เดี๋ยว
หาดอกโอ้ยยังมาโอ้มาตาดอก
ก็สนใจครับก็สามารถติดต่อที่ แอด ที พี Skin Official ได้เลยนะครับผม
สู้เปล่า
โอ
เนาะ แอด้ แอด
เปล่า
ได้
เปล่าเปล่ามาว่ากันโรนัลโดมากัน
แอดมาครับมาเลยขอบคุณมากเลยครับพี่จอนขอบคุณมากเลยสวัสดีครับพี่พี่
อะไรหมดการ
คุณพิสมัยศรีใจสวัสดีค่ะแม่ถิ่นสวัสดีค่ะ
ศรีขอบคุณครับขอบคุณครับ กินข้าวหรือยังคะโอ้ยโอ้ยกระท่อมสาวเมิน
อีหยังวะ
อีหลี
นี่ครับ
จริงๆครับพี่ไอแอดนอนที่กระท่อมสาวเมินนะครับผม
ขอบคุณค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่สวัสดีครับทุกท่านค่ะ ทานข้าวเย็นยังคะ ยังค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเด้อค่ะ
บ้าน บ้าน
อีกประมาณอีกสักหน่อยจะไปทานข้าวที่บ้านป้าคำใสเนาะ
เดี๋ยววันหลังจะร้องร้องร้องเพลงกระท่อม กระท่อมอะไรนะกระท่อมสาวเมินให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใครอยากฟังยกมือขึ้นนะครับพี่พี เอฟ ซี
สวยจริงๆจ้า อะไรสวยเนาะค่ะคุณพิสมัย
เสียงไม่เพราะไม่เป็นไรครับอย่าว่ากันเด้อ สวัสดีคำสิงครับผม เออเขาไปอะไรกัน
เดี๋ยวเธอไก่ต้มมาเอา
เอาของพ่อฟื้นเขา
เขา
อุ้ยจะไปแจ้งพ่อฟื้นนี่ของพี่อยู่นี่นั่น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 เลย
ไหนอ่ะ
ขอผลบุญในการทำบาย
เป็นคนลงเอง
ลงลง
ศรี ช่อง
อ่าเป็นกฎของเขานี่ยกเลิก
ของช่อง ปู่มุนีจงแผ่
มิมิ
ถึงทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณโอ๊ตค่ะแอดปุยนุ่นชนทิชานะคะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพาลัย สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะแอดปุยนุ่นค่ะ คุณละอ้อนะคะ รัตนาสาลีนะคะ
เอื้อ
สวัสดีครับคุณพิสมัยค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ
เอื้อ อันนี้มันก็ภาพใหญ่ภาพน้อยมันก็สู้เขาอยู่บอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณละออมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะคุณพิสมัยขอบคุณค่ะ
ถอดโรนัลโดออกเอาลูกโป่งลง
ค่ะ พี่น้องท่านใดนะคะ
โอ้ย
มินโอ๊ตก็ดีใจที่ให้มาส่งบุญช่องปู่มุนีนะคะ
จับเบอร์ขาด แดง
ได้หลัก แสนซับอ๋อค่ะ
เฮ็ดหยัง
รบกวนพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์
เฝ้าไก่บ่น่ะ
กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมครั้งต่อไปนะคะ รับชมโฆษณาคลิปสั้นคลิปย้อนหลัง
โอ้ระยะนี้หวังผลเลยได้นี่โรนัลโดนี่
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ขอบคุณค่ะคุณสมจิตเทือนมา คุณพิสมัยศรีไกรสวัสดีครับคุณละออคุณแอดโอ๊ตเชียงใหม่ดันดันดันแม่บุญถิ่นห้าพันซับต่อไม่รอแล้ว
จากที่รุ่นสามแต้มมารุ่นเสมอ
ขอบคุณนะคะ พี่ปุยนุ่นค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่ขอบคุณค่ะ มาค่ะมาค่ะมาช่วยดัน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 ค่ะ
ห้านาทีสุดท้ายมันยิงได้สองลูก ตามปุ๊บบุกปั๊บเอาอีก
ขอให้ลูกแรกมาไว้
ขอให้ลูกแรกมาก่อนอ่ะ ยังดูในมุมนั้น
ขอบคุณค่ะแอดปุยนุ่นค่ะ สวัสดีแม่ถิ่นและพี่น้องทุกท่านค่ะ
ตีไฟแตกได้สิเรียนง่ายเลย
ขอบคุณค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่ค่ะ
ไฟบ่แตกนี่เลย
คุณพาลัยสวัสดีค่ะ คุณพี่สมัย คุณพี่สมัยสวัสดีค่ะแอดโอ๊ตค่ะน้องปุยนุ่นนะคะ น้องโอ๊ตนะคะ คุณละออสวัสดีค่ะคุณปุยนุ่นขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมานะคะ
ขอบคุณครับพี่เป็นศรีขอบคุณครับสวัสดีครับพี่แก้วใจขอบคุณมากเลยครับพี่แก้วใจครับ
ขอบคุณสิบสองท่านค่ะ ช่วยกันช่วยกันเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้เนาะ
ขอบคุณมากเลยครับ
แค่เบอร์ลี่มาก
อ่าละออพิสมัยอ๋อค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับดันๆหน่อย
ช่วยกันค่ะแอดโอ๊ตช่วยกันช่วยกันนะคะ ช่วยแม่บุญถิ่นนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจมะขามหวานมะขามเปียกผักหวานกล้วยนะคะศูนย์เก้าสามหกหนึ่งสองเจ็ดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา
โอ้
หกหกนะคะ
เฮ้ย
แม่บุญถิ่นกกอก
ยัง
คิดได้เท่ากัน
อะไรจานจานพุ่งล้มมันพุ่งล้ม
คุณเดือนเพชร ขอบคุณค่ะ
อย่าไปดู วีอาร์นะ
สวัสดีค่ะคุณศรีนี่สวัสดีเช่นกันค่ะ
โอ้เบิ่งแฟนบอลกดดันเข้าบางที
อยู่ไกลและบ้างใช่ใช่ไม่ได้
ดูใบสีจอฟ้า อีหยังวะ
ลายชวนมาไม่มายายอาจารย์
ขอบคุณค่ะคุณพี่สมัยศรีใจสวัสดีคุณ
อย่าเบิ่งวี อาร์ นะมึง <laughs> งานงอกอี
หรือไม่ยังน้องไม่
พาลัยวินเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับพี่รัชพรเนาะ
เฮ้ยไม่ทำไร
อยากให้ได้ที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ล้มเอง
หนึ่งครับ
นะคะ
ล้มเอง
นะดีซีก็แอดอยากขายผลิตภัณฑ์ด้วยให้ลุงด้วย
ขอบคุณสิบสี่ท่านนะคะ
แจกเหลืองมัน
ลุงด้วยครับ
ช่วยกันช่วยกันเด้อค่ะมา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 ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆช่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
บรรยากาศครับยามค่ำคืนครับ ถ้าพี่พี เอฟ ซี ครับมา
คุณชอน
มามาเที่ยวหาลุงนะครับ
จ้า
โยนเข้าไป
นี่ขนาด
โยนเข้าไป
ขนาดขนาดอยู่ในภาพนะตัวจริงหล่อนะครับผมตัว
ลุงดูบอลบ่จ้าจ้า
โยนเข้าไป
จริงหล่อนะครับพี่พีซีตัวจริงหล่อนะครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพรทิพย์ขอบคุณเช่นกันเด้
ตัวจริงหล่อนะครับ
อค่ะ
ป้าก็สวยด้วยนะครับผมถ้าถ้าพี่พี
ค่ะทีพีสกินนะคะท่านใดสนใจเนาะ
ซีมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมา แวะเวียนครับมากราบว่า
ทีพีสกิน ชามะลิฟีดบายคุณรัชนีโรตีนแซ่ไฟ
กราบไหว้องค์ปู่นะครับ
พี่สมรอยู่ไหนพี่สมรไปกินข้าวกับแม่คำใสด้วยไป
มะหมี่รีอาสมุนไพร วังไผ่
เดี๋ยวเอาข้าวมาเอากับข้าวมา
ยาสีฟันเกนเฮิร์บนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ลงตูมตาม
ขอบคุณ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ช้าเลย
เนี่ยดูว่าขนาด
มาช่วยกันช่วยกันเติมไลค์นะคะ ขอบคุณสิบสี่ท่านนะคะ
อ๋อวางได้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็
อ๋อมันไม่มีไม่มีใครอ่านนะเนี่ย
จะได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่ปัตตานีขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะ เน็ตไม่ดีเนี่ย
ยัก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งนาทีก่อน ขอบคุณสิบห้านะคะ ห้าท่าน สองสองเจ็ดแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อ มาช่วยกันช่วยกันดันดันดันนะคะ
ล้มเองเลย
ข
จ้า เดี๋ยวเอาติ๊บข้าวไป
นุ่น
อบคุณความรักใจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังใจให้ช่อง
โอ้
ขอบคุณสิบสี่ท่านนะคะขอบคุณเช่นกันเด้
ขอบคุณมากเลยครับยาย
อค่ะ
เปล่า
กตานะครับผม
ตอนนี้ก็ค่ะ
ฝากเข้าไปเยี่ยมชมครับบ้านยายกตาค่ะโอโลนะครับพี่พีซีทั้งสิบท่านนะครับผม
มาช่วยกันช่วยกันนะคะ
มัว ผมจับ
เออแล้วไปทำตรงไหนเนี่ย
พอกันแหละพอกันแหละ
แม่อย่าลืมหัดปักหมุดนะคะ
พอกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแอดปุยนุ่นมากๆเลยนะคะ
อืม
คุณละอ้อนะคะ คุ้นๆนะคะคุณปุยนุ่นเนี่ย
ไม่เป็นไรมันจางกันที่ปู่ก็จาง
<chuckles> คุณหวานหวานขอบคุณค่ะ คุณวิสมัยศรีไกรขอตัวแป๊บค่ะขอบคุณค่ะ
เตียงอีกไหม เช็ดหน้าจอ
มันไม่ถึงก็จะลงไลน์ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามดูคลิปย้อนหลังให้แม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ครับอ๋อมันคลื่นดีอย่างนั้นน่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ